ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ
กริปไม้แบด
ชื้นแล้วพอไม้มันชื้นนะท้ายเดี๋ยวไม้มันก็จะหักด้ามไม้มันก็หัก
ไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะทดลองหักให้ดู
ได้
ไม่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 กิฟยางกับกิฟผ้าเลยเนาะอ่าถ้าคนเหงื่อเยอะเนี่ยก็ต้องมากิฟผ้าขนหนู
ค่ะ จริง อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรก
เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> มันเหม็นมากเลย
ใช่
ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่คือนะคะ The Collection Room ใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ
กริปไม้แบดนั่นเองนะคะ ที่เห็นกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีมาโชว์ก็คือกริปที่เรามักจะใช้ประจำในการพันทับทีนี้เนี่ยมันก็มีหลายคนสงสัยว่าอ้าวมันก็เราซื้อไม้แบดมาก็มีกริปอยู่แล้วนี่แบบนี้นะแบบนี้ทำไมยังต้องมีอันนี้อีก
มันมีสองเคสก็คือถ้าคนพอดีเนี่ยบางทีก็ใช้อย่างนี้เลยแต่ว่าพอใช้ไปแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะลอกเขาก็เลยต้องหาอะไรมากิ๊บบางๆกิ๊บยางบางๆมาพันทับให้รอบหนึ่งก่อน
อืมแต่จริงๆตอนที่ซื้อมามันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่ใช่ไหมพี่เปอร์แล้วก็แบบบางคนเขาก็แกะแล้วก็ใช้อันนี้เลย
ก็เลยใช้ตี ใช่ อ่าเมื่อก่อนเนี่ยก็แกะออกนี่แหละแต่บางคนเนี่ยเขาไม่แกะดีกว่าเพราะว่าเวลาไปขายต่อแล้วไม่ไม่ได้ราคาเรื่องของเรื่องใช่
อืม มูลค่ามันจะลด มันไม่เหมือนมาจากโรงงานหรือ
อ่าอ่าอ่า อ่
ใช่
ว่าไม้ใหม่เลย
า
ใช่
อืมเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันลอกหรือมันเป็นขุยหรือมันยุ่ยแล้วเนี่ยคือมันก็ต้องเปลี่ยนก็เท่ากับว่าเราต้องลอกออกมาจนถึงข้างในมันเลยใช่ไหมพี่เปอร์
ใช่ใช่ ใช่ พอกิฟที่เขาให้มามันเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดมันบางมันหนาไปอ่ะเขาก็จะบางทีบางคนก็จะเอากิฟเนี่ยลอกออกเลย
ทำอะไรอ่ะ อืม
เหลือแต่ด้ามไม้เสร็จแล้วด้ามไม้มันก็ไม่ไม่น่าจับนะก็คือ
มันแข็ง
มันแข็งแล้วก็ถ้าจะพันกิฟไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเหงื่อไปลงก็ชื้นเออเขาก็เลยใช้เทปพันสายไฟอย่างเงี้ยพันไว้ก่อนรอบหนึ่ง
อืม อืมถ้าเหงื่อลงมันชื้นแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะพี่เปอร์
ชื้นแล้วพอไม้มันชื้นนะท้ายเดี๋ยวไม้มันก็จะหักด้ามไม้มันก็หัก
ไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะทดลองหักให้ดู
ได้
ไม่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 อ่าแปลว่าถ้ามันชื้นเนี่ยนานๆมันจะหักได้เสร็จแล้วพอเขาพันเทปพันสายไฟเสร็จแล้วก็จะพันกิฟเนี่ยไม่กิฟผ้าก็กิฟยางเนี่ยพันทับเข้าไปก็ใช้งานแต่บางคนถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันแข็งไปอ่ะก็จะมี
อื มอืม
cushion อย่างนี้พันรอบหนึ่งก่อนหรือสองรอบอะไรเงี้ยให้มัน
อืม อืมไอตัว cushion อันเนี้ยมันก็จะนุ่มๆเนาะเวลาพันมันก็จะทำให้แบบเพิ่มความนุ่มขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันหนาจนเกินไปใช่ไหมคะเพราะแหวนใช้อยู่ประจำใช่ไหมอันนี้
อืมก็สำหรับใครที่แกะกริปตัวที่มาจากโรงงานออกแล้วเนี่ย เหมือนที่พี่เปอร์บอกเนาะ มันก็จะมีความแข็งเวลาที่เราไปตีจริงเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่นุ่มมือเท่าไหร่บางคนก็กลัวนิ้วด้าน
อืม
ก็เลยอยากจะให้มันเหมือน support ช่วยให้มันนุ่มๆอ่ะ ด้วยคุณสมบัติของตัวนี้มันจริงๆ มันก็เหมือนแบบซับแรงที่มันสะท้านมาที่ที่มือแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเราจับยังไงให้มันกระชับนี่แหละ
กระแทกด้วยนิดนึงใช่ไหมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเราไปจับอันใหญ่ไป แต่ว่ามือเราน้อยอ่ะ เราก็เหมือนเราถือแล้วมันจะหลุดมืออะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็แล้วแต่ความ
อืม
ถนัดของแต่ละคน
มันมีวิธีเช็คอยู่นะวิธีดูว่าอันเนี้ยกริปอันนี้ใหญ่เกินไปหรือเปล่าใช่ไหมคะถ้าเวลาเราถือตาม shape ปกติเนาะถือแล้วมันจะต้องมีรูอยู่ตรงเนี้ยนิดนึงถ้าสมมติว่าถือแล้วมันแบบถือแล้วมันแน่นไปอย่างเงี้ยมันไม่มีที่ให้หมุนได้อันเนี้ยก็คือกริปมันอาจจะใหญ่ไปหน่อยก็อาจจะต้องลองดูว่าจะต้องเอากริปที่มันมากับโรงงานออกหรือเปล่าแล้วก็ค่อยพันตัว cushion แล้วก็ตัวกริปทับอีกทีนึงนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มือไซส์ปกติหรือมือผู้ชายมือใหญ่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครลอกออก
อืม
ยกเว้นคนที่ชอบตีแบบไวๆแล้วพลิกหน้าไม้เร็วๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
วิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าพอดีหรือเปล่าอ่ะ
อืม
เวลาจับแบบเป็น V shape อ่ะ ไอเนี่ยมันต้องมาชนกันพอดี แต่อันเนี้ยเหลือนิดนึงเห็นนไหมใหญ่ไป
อ่า แหวนอืม
อันนี้ใหญ่ไปสำหรับแบบนิดนึง หรือประมาณเซนครึ่งเซนนะคะ
อืม
เนี่ยประมาณ เนี่ย อันนี้พอดีเนี่ยพอดีเนี่ย
<laughs> อืม อันนี้คือ จี หก นะคะ ก็จะสำหรับคนไซส์เล็กนิดนึง
อันนี้พอดี
กริปมันมันมีกี่แบบอะคะที่เราเห็นกันโดยทั่วไปที่คนถาม
อ่าก็จะมีกิฟยางกับกิฟผ้าเลยเนาะอ่าอันนี้กิฟยางอ่ะก็จะมีหลายแบบอีกกิฟยางธรรมดาผิวเรียบธรรมดาแบบที่มีรูเพื่อ
ค่ะ
เอามาเลย
ระบายความชื้นแล้วก็แบบยางแบบหนาเลยอันนี้แบบหนาอันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่คนเขาลอกกิฟเดิมออกแล้วเขาก็ใช้เนี่ยพันทับเลยแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือมันมีลายพวกเนี้ยมันจะกันลื่นคือพวกเนี้ยเวลากิฟยางเนี่ยพอมันเหงื่อมันออกมากๆสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับพี่นะคือลื่นทุกอันท้ายลื่นทุกอันเออ
อืม คนเหงื่อเยอะนะขี้เกียจ
ไม่ใช่แค่กริปลื่นนะ พื้นเนี่ยลื่นไปหมดเลย
ถ้าคนเหงื่อเยอะเนี่ยก็ต้องมากิฟผ้าขนหนู
จริง
ผ้าขนหนูนี่ไม่เคยเห็นเลยนะพี่เปอร์ปกติมันก็จะเหมือนไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็นเส้นๆแล้วก็เป็นผ้าแล้วก็พันเหมือนกันเลย
อ่า
อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรก
วิธีใช้งานของมัน
ไหนแหวนทำให้ดูซิ
อ่าอันนี้พี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันแต่ชอบเลย
อ่ะ
<laughs>
ซื้อมา
วิธีการใช้งานของมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้
อ่ะ
เราไม่พันที่กริป เรามาใส่ที่นิ้วเราก่อน แล้วเราค่อยไปจับมันอีกทีนึง
ไม่ใช่
ใครก็ได้ช่วยพี่แหวนที
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ค่ะก็คือใส่สวมลงไปเหมือนถุงเท้า
อ่า อืมอืมอืม
อ๋อจริงมันสะดวกมากเลยนะเมื่อก่อนเวลาพันเนี่ยไอ้ตรงข้างในมันนะคะถ้าเป็นกิฟยางอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นยางปกติเนาะไม่ได้มีกาวไม่ได้มีอะไรนะแต่ถ้าเป็นกิฟผ้าเมื่อก่อนมันจะมี
ใช่ไหม
มีกาว
แบบแถบกาวด้วยแปลว่าเวลาที่เราพันทับอะไรแต่ละอย่างถอดออกมานี่มันแบบมันลอกมันเละหมดเลยนะ
เออเสีย ไม้เสีย
ข้างในเป็นใยๆ มีความหนืดนิดหน่อย
แต่พอเป็นอันเนี้ยมันเหมือนข้างในพี่เปิ้ลบอกว่าเขาเอาเอ่อเหมือนผสมยางที่มันเหนียวเหนียวนิดนึงด้วยแต่เวลาลอกมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะไม่แต่เขาก็มีไอ้ตัวนี้มาให้แปะอยู่อืม
เหมือนผสมยาง ใช่ หลินตันเนี่ยชอบพันอยู่เท่าเนี้ย
จริงเหรอ
อืมโอปตะก็พันเหลืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มีนักกีฬาใครบ้างอะพี่เปอร์ที่ใช้ผ้าอยู่วิกเตอร์ไงวิกเตอร์วิกเตอร์ก็ใช้ผ้า
ชายเยอะเหมือนกันนะวิกเตอร์ ผู้ชายก็ใช้เยอะแต่ไม่ใช่ไม่ได้ท้าวันนี้นะ <laughs> อันเนี้ยเพิ่งเห็นเหมือนกัน
<laughs> คือข้อดีสำหรับกริปแบบผ้าก็คือมันจะช่วยซับเหงื่อได้ดีใช่ไหมคะพี่เปอร์ทำให้ไม่ลื่นเพราะว่าเหมือนที่พี่เปอร์บอกกริปยางเนี่ยจะยางไหนลื่นไม่ลื่นเนี่ยมันมันลื่นหมดแต่ผ้าเนี่ยยังดีข้อเสียก็คือว่ามันเหม็นมากเลยถ้าใครใช้กริปผ้าเนี่ยบอกเลยคุณต้องขยันเปลี่ยนหน่อยนะ
อืมใช่ใช่ ใช่ยังไงก็ลื่นเหงื่อออก ใช่ อืมต้องขยันเปลี่ยนมากกว่ากิฟยางอีกอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ข้อดีอาจจะเพื่อนไม่ไม่ไม่ยืมไม้ไม้ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เออนะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนไม่กล้าจับ
แล้วปกติเนี่ยพี่เปอร์เปลี่ยนกริปบ่อยไหม
อืม
ปกติพี่ใช้กิฟยางแบบนี้ถ้าเกิดว่าดำก็เปลี่ยนอะ
คือดำของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันพี่เปอร์ของพี่เปอร์ดำขนาดไหน
ประมาณรับไม่ค่อยได้แล้ว
ประมาณรับไม่ค่อยได้แล้ว
อะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างมีไหม
มีไหม
คือของพี่อะถ้าดำประมาณนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะดำกว่านี้หรือว่ามันมีรอยขุยๆอะมีขุยแบบเนี่ยตรงนิ้วโป้งที่มันแบบไปเสียดสีบ่อยๆตรงเนี้ยพี่ก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นขุย
คือมันอาจจะยังไม่ได้แบบลื่นใช่ไหมพี่เปอร์แต่มันดำเราก็เลยเปลี่ยนก่อน
ใช่ใช่
ปกติแล้วอ่ะเหมือนจะเป็นคนประมาณสักสองอาทิตย์ก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งเพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราจับอะไรที่มันหนืดหนืดมือค่ะ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
มันจะทำให้เรากระชับมือมากกว่า ว่าเราจะ control ลูกมันก็จะง่ายกว่า
เวลาเราพลิกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่อนข้างจะง่ายกว่า
แต่เราก็เห็นหลายคนที่เขาแบบเทพๆนะ กิฟอุปกรณ์ไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่ที่ฝีมือ
สองเดือนเปลี่ยนทีใช่ไหมเออเขาตีได้
ใช่บางทีหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
โอ้โหไม่ไหว
กริปก็จะเป็นประมาณนี้แบบที่พี่เปอร์บอกไปทีนี้เวลาที่เราพันเนี่ยพี่เปอร์เคยสอนไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะวิธีการพันเนาะถ้าอย่างคลิปนี้นะคะจะเห็นว่าความกว้างที่เราพันเนี่ยมันไม่ได้แบบพอดีเป๊ะๆ
อันนี้อันนี้
ความถี่
อันนี้พี่จะไม่ทำทำให้พอดีเป๊ะๆเพราะว่าเวลาเราจับใช่ไหมอันนี้แล้วแต่คนเลยเพราะพี่อะจับพี่ชอบไปให้ตรงเนี้ยมันหนา
เออความถี่
มีมันมีร่อง
อืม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 
แล้วก็ตรงเนี้ยมันบางลงเพราะว่าเวลาเราขึ้นไปเล่นหน้าเน็ตอะตรงเนี้ยมันเล็กๆหน่อย
อืม
จะแบบพลิกง่ายแต่พอตรงเนี้ยชอบให้มันหนาเพราะว่าเวลาเราตบเราจะชอบกำตรงเนี้ย
อืมอืม
ส่วนตัวจริงๆ
คนอื่นไม่มีใครทำหรอก
มันก็แล้วแต่คนอันนี้มันไม่ผิดนะคะ
อ่า
เรื่องของการพันกริปว่าอันไหนควรจะหนาตรงไหนบางอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยทั่วไปแล้วเขาก็จะแนะนำให้ตรงด้านล่างเนี่ยหนาหน่อย
อ่าอ่าอ่า พันให้มัน
มันจะได้ไม่หลุดมือด้วย แล้วก็ข้างบนบางหน่อยแบบที่พี่เปอร์บอกนี่แหละ แต่ว่าหนาบางขนาดไหนอันนี้แล้วแต่ ทีนี้กริปหนึ่งเนี่ยใช้ได้กี่ครั้ง
ถ้าคนไม่ประหยัดก็ครั้งเดียวทิ้งเลย
ครั้งเดียวทิ้ง
คนประหยัดก็กลับด้านพันอ่ะ
อืม ใช่ใช่ก็คือเวลาที่เราพันทับกันใช่ไหมคะ
อ่า
บางคนก็อาจจะพันแค่ครึ่งนึงให้มันทับกันพอดีพอดีพอเวลาผ่านไปมันเริ่มดำแล้วก็เปลี่ยนมาใช้อีกด้านหนึ่งก็ได้ แต่เคยลองแล้วนะ คนที่แบบอยากคุ้มสุดๆ เอาด้านที่พันได้เนี่ยดำแล้วสองฝั่งกลับด้านนี้
<laughs> อันนี้ไม่อันนี้ไม่แนะนำ
ไม่เคยลองแล้วลื่น
ข้างในไม่
ลื่น
ลื่นเกินไปใช่
ได้
ลื่น
ข้างในมันลื่นเกินไปใครอยากลองก็ลองได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราพันใช่ไหมคะมันจะมีเหมือนเราต้องดึงนิดนึงเนาะเวลาพันมันก็จะมันจะยืดไปเออ
อืมใช่ใช่
เป็นคุณสมบัติของยาง
มันก็จะค่อนข้างยืดไปละก็ก็เปลี่ยนดีกว่านะคะก็เป็นการรักษาสภาพของไม้ด้วย
ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆใช้กริปรุ่นไหนกันอยู่แบบไหนกันอยู่ดีไหม ถ้าสมมุติว่าอยากให้เรามาทำ Collection Room ใน อี พี เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการตีแบดและก็ช้อปปิ้งอุปกรณ์แบดมินตันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
บ๊ายบาย